วิชาการองค์กรผู้บริโภคคุณภาพ เรื่ององค์กรผู้บริโภคคุณภาพ ทิศทางบทบาทและการสนับสนุน และพิธีมอบ ใบประกาศรับรององค์กรผู้บริโภคคุณภาพ พอสังเขปดังนี้ สืบเนื่องจาก คคส.ได้รับมอบภารกิจจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพในการพัฒนาหลักเกณฑ์และกระบวนการในการพัฒนาองค์กรผู้บริโภค ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีความพร้อมเข้าสู่กระบวนการรับรององค์กรคุณภาพ ซึ่งเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีองค์กรผู้บริโภคที่สมัครลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมในกระบวนการรับรองคุณภาพ และคคส.ได้ดำเนินการประเมินตามหลักเกณฑ์ ซึ่งผลการดำเนินการรับรององค์กรคุณภาพ มีองค์กรผู้บริโภคผ่านการประเมินเป็นองค์กรผู้บริโภคขั้นพื้นฐาน จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง องค์กร และมีองค์กรผู้บริโภคที่ผ่านการประเมินเป็นองค์กรผู้บริโภคคุณภาพขั้นสูง จำนวน สิบเก้า องค์กร ส่วนองค์กรผู้บริโภคที่ยังไม่ผ่านการรับรอง คณะผู้ประเมินได้ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาลำดับต่อไป ดังนั้นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค คณะเภสัชศาสตร์จุฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิวิทยาลัยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและสุขภาพ ศูนย์วิชาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมูลนิธิเภสัชชนบท ตระหนักถึงความสำคัญและบทบาทขององค์กรผู้บริโภค ต่อการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบการคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศไทย และมีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะประสานความร่วมมือในการพัฒนาระบบการรับรององค์กรผู้บริโภคคุณภาพ จึงจัดการประชุมวิชาการองค์กรผู้บริโภคคุณภาพ เรื่ององค์กรผู้บริโภคคุณภาพ ทิศทางบทบาทและการสนับสนุน และจัดพิธีมอบประกาศ มอบใบประกาศรับรององค์กรผู้บริโภคคุณภาพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องเมจิก สอง โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพ การจัดประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการพัฒนาองค์กร และเพื่อสร้างความเข้มแข็งของการคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชน และมอบใบประกาศรับรององค์กรผู้บริโภคขั้นสูง ขั้นพื้นฐาน ผู้เข้าสัมมนาประกอบด้วยผู้แทนองค์กรผู้บริโภคขั้นพื้นฐานและขั้นสูงจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คน กรรมการจัดงานและเจ้าหน้าที่ผู้จัดประชุมอีก ยี่สิบแปด คน รวมผู้เข้าสัมมนาทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านประธานกรรมการบริหารแผนคณะที่สอง สสส ประธานในพิธี ได้โปรดให้เกียรติเปิดการประชุมวิชาการในครั้งนี้ด้วย ขอบพระคุณค่ะ
เรียนท่านประธานมูลนิธิวิทยาลัยคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและสุขภาพนะครับท่านเภสัชกรวรวิทย์กิติวงศ์สุนทร ท่านผู้จัดการแผนงานพัฒนาวิชาการและ กลไกคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรดรวรรณาศรีวิริยาสุภาพและก็ท่านผู้แทนองค์กรผู้บริโภคคุณภาพทุกท่านนะครับ ผมเองเนี่ย ต้องเรียนว่ารู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติที่มาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้เนี่ย เนื่องจากผมเองเนี่ยได้มีโอกาสทำงานด้านคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในภาพรวมนะฮะในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยสมัยที่ยังรับราชการอยู่ที่ทางกระทรวงยุติธรรม และได้มีโอกาสทำงานกับทางสสส และกับองค์กรอิสระ นะด้านสิทธิมนุษยชนซึ่งเรารู้ก็คือทางกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยมาต่อเนื่อง ดังนั้นก็เลยอยากจะแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ในการทำงานในเรื่องของคุ้มครองสิทธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุ้มครองผู้บริโภคนะ โดยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะอย่างสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรืออย่างองค์กรอิสระซึ่งพวกเราเนี่ยก็แหมใฝ่ฝันกันอยากจะให้เกิดขึ้นนะนี่อยากจะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ คือ เรื่องของการคุ้มครองสิทธิประชาชน พวกเราเนี่ยมีหลายบทบาทบทบาทหนึ่งเราก็เป็นประชาชน บทบาทหนึ่งเราก็เป็นผู้บริโภคเพราะเราต้องซื้อสินค้าบริการอะไรต่างๆแล้วก็บางครั้งเนี่ย เราก็อาจจะ หลังจากบริโภคอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะทำอะไรให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงงั้นหลักการเนี่ยโดยทั่วไปของการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะสิทธิโดยทั่วไปหรือในเรื่องของสิทธิผู้บริโภคเนี่ยไอ้หลักในเรื่องของการเป็นที่พึ่งตนเองเนี่ยต้องมาก่อนจะให้ภาครัฐเข้ามาปกป้องคุ้มครองเราหรือจะให้องค์กรธุรกิจเนี่ยนะเขาต้องมีความรับผิดชอบและเขาจะไม่ผลิตสินค้าบริการซึ่งจะ กระทบต่อสิทธิของเรานั้นนะเป็นอีกส่วนหนึ่ง งั้นในเรื่องของหลักไอ้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย มันเป็นหลักสำคัญอย่าไปหวังให้คนอื่นมา ช่วยเหลือเราก่อนถ้าเราไม่รับรู้ในเรื่องของสิทธิของเรา นะฮะแล้วก็มีวิธีการที่เราจะคุ้มครองตัวเองนะครับอย่างไรก็ตาม ใน โลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงและก็มีความเจริญต่างๆเนี่ยนะเราก็หนีไม่พ้นนะครับว่าธุรกิจเนี่ยเขาก็ผลิตสินค้าบริการมาเยอะและแน่นอนธุรกิจเขาปรัชญาในการดำเนินการเนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของการทำกำไร สมัยก่อนเราบอกว่าเน้นกำไรสูงสุดช่วงหลังนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ด้านบริหารธุรกิจก็บอกว่าเออไม่ได้เน้นกำไรสูงสุดแล้วเอากำไรพอสมควรนะแต่ทำกำไรได้นานๆนะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความภักดีนะต่อทางธุรกิจที่ผลิตสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พบเลยว่า ผลกระทบของธุรกิจเนี่ยที่ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีกว้างขวางในระดับโลกในระดับภูมิภาคในระดับประเทศนะจนกระทั่งเนี่ยทั้งโลกเนี่ยทนไม่ไหวนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาซึ่งเรามีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยถือว่ามีความก้าวหน้านะในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิในประเทศไทย นะฮะไม่ว่าจะเป็นในภาพรวมรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยนะก็ก่อให้เกิด ในเรื่องของมาตรการการคุ้มครองสิทธิ์ขึ้นมากมายมีการตั้งองค์กรอิสระองค์กรภาครัฐมีกลไกอะไรต่างๆมากมายและก็สนับสนุนภาคประชาชน ในส่วนของการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับผมคิดว่า พวกเราคงจะทราบดีก็มีการบัญญัติไว้ในกฎหมายเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา ห้าสิบเจ็ด เนี่ยต้องถือว่าเป็นมาตราที่สำคัญนะระบุไว้เลยว่าสิทธิของบุคคลซึ่งเป็นผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครองตามที่กฎหมายบัญญัติ รัฐธรรมนูญรองรับเลยนะต่อไปเราจะไปซื้อสินค้าบริการอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยนะทาง พวกผู้บริโภคประชาชนอย่างเราเราก็จะได้รับการคุ้มครองอย่างไรก็ตามเนี่ยในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็มีการบัญญัติไว้นะทำให้พวกเราเนี่ยดีใจมากว่าเออให้มีองค์กรอิสระนะ จะมีผู้แทนผู้บริโภคนะเข้ามาร่วมให้ความคิดเห็นนะ มีกฎข้อบังคับอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะครับแล้วก็มีพัฒนาการหลังจากการมีรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เกิดขึ้นจะเห็นได้ว่าเรามีการขยายตัวของเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคมีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐในภาคประชาชนนะฮะนักวิชาการต่างๆนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายที่พวกเราก็คงทราบนะไอ้ร่างไอ้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมีอันเป็นไปจากการที่มีการยุบสภานะครับในปี ห้าหก เนี่ยแล้วก็มีความพยายามต่อเนื่องมีรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นมาเราก็คิดว่าเอ๊ะมันคงจะทำให้มีองค์กรอิสระซึ่งมีความคล่องตัวทำงานเชิงรุกอะไรต่างๆเพราะผมคิดว่าท่านผู้เข้าร่วมประชุมก็คงจะทราบว่า องค์กรภาครัฐเนี่ยมีข้อจำกัด ที่ผมเรียนงี้นะเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ในการทำงานในเรื่องนี้ก็อยากจะให้เห็นภาพรวมว่า ถ้าเราเป็นผู้บริโภคหรือประชาชนเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราจะทำยังไงที่ทำให้การคุ้มครองสิทธิ์ของเราเนี่ย ได้ผลมันก็มีองค์ประกอบอยู่ห้าองค์ประกอบด้วยกันนะท่านลองคิดดูนะฮะประเด็นแรกเนี่ยก็บอกว่ามันต้องมีองค์กร ซึ่งสามารถที่จะคุ้มครองผู้บริโภคได้ นะฮะองค์กรเนี่ยมันต้องเข้มแข็งมันต้องทำงานไวนะฮะในองค์กรนี้เนี่ยเราก็มีภาค องค์กรภาครัฐนะซึ่งเรารู้จักสคบนะครับแต่ก็อย่างที่พวกเรารู้ดีว่าองค์กรภาครัฐก็มีข้อจำกัดหลายอย่างด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรในเรื่องของวิธีการทำงานหรืออยู่ภายใต้ นักการเมืองนะครับก็เลยต้องการให้มีองค์กรอิสระเหมือนกับภาพรวมเนี่ยเกิดกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพอยู่ในกระทรวงยุติธรรมไอ้กรมคุ้มครองสิทธิก็มีข้อจำกัดมากมายอยู่ภายใต้การเมืองนั้นบางทีเนี่ยชาวบ้าน ได้รับผลกระทบจากการละเมิดเนี่ยนะไปร้องกรมคุ้มครองสิทธิ์ไม่ได้ ไม่ทันก็ต้องมีองค์กรอิสระอยู่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือมีองค์กรภาครัฐอื่นๆเกิดขึ้นเราถึงมีศูนย์ดำรงธรรมเรามีอัยการสคชศาลท่านก็เข้ามาเกี่ยวข้องมีอะไรต่างๆนี่มากมายงั้นอันแรกคือองค์กร นะประเด็นที่สองเนี่ยที่เรียนว่าไอ้กลไกและกระบวนการทำงานเนี่ยขององค์กรต่างๆเหล่านี้มันต้องมีขั้นตอนซึ่งมันรวดเร็วมันทันนะในเรื่องการเฝ้าระวังหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องกลไกนี้มันจะต้องสามารถเนี่ยทำงานได้ดีนะเดี๋ยวเราจะเทียบเคียงกันประเด็นที่สามที่สำคัญมากก็คือต้องมีเครือข่ายภาคีที่เข้มแข็ง นะไอ้เครือข่ายอันนี้เนี่ยเราก็นึกถึงเลยในภาพรวมว่ามันต้องเป็นเครือข่ายของคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐร่วมกับภาคประชาสังคมร่วมกับธุรกิจนักวิชาการอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะเครือข่ายนี้เนี่ยเข้มแข็งที่จะช่วยทั้งในเรื่องการส่งเสริมป้องกันเฝ้าระวังถ้าเกิดมีอะไรต่างๆเนี่ยนะ เครือข่ายของพวกเราเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้ทันท่วงที องค์ประกอบที่สี่คือข้อมูลและก็วิชาการ นะไม่งั้นก็ทำงานกันลูกทุ่งอ่ะนะก็ต้องมีนักวิชาการสถาบันวิชาการอย่างที่ตัวอย่างเรามีหน่วยงานวิชาการจุฬามีมหาลัยต่างๆมากมายเลย ที่เข้ามาช่วยทำงาน ประเด็นที่ห้าเราก็พูดกันมากเลยเอ๊ะทำงานแบบนี้เนี่ย บางอย่างเดี๋ยวเราจะทำงานแบบเถื่อนๆนะมันต้องมีในเรื่องของกฎหมายระเบียบในที่มารองรับนะมันก็จะมีกฎหมายระเบียบมีกรอบนโยบาย พวกเราก็จะคุ้นเคยกับในเรื่องของในประเทศแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่ผมเรียนไปแล้วว่า ภายในเราเนี่ยพัฒนาไปมากตั้งรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ห้าสิบ จนมารัฐธรรมนูญ หกสิบ ก็มีบทบัญญัติรองรับไว้ทั้งมาตรา สี่สิบหก สิทธิของผู้บริโภคมาตรา หกสิบเอ็ด รัฐต้องจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพในการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิของพวกเรา ในระหว่างประเทศที่ผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบเพื่อเราจะได้อ้างอิง ในระดับโลกเนี่ยธุรกิจเนี่ยมีการละเมิดสิทธิชนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนของประเทศต่างๆไปทำอุตสาหกรรมโอ้โหเกิดกรณีแก๊สพิษรั่วไหลในอินเดียคนตายเนี่ยไม่รู้ตั้งเป็นกี่หมื่นคนบาดเจ็บเป็นหลายแสนนะในภูมิภาค เอเชียของเราในพม่าในอะไรต่างๆและในประเทศไทยเราก็จะเจอเรื่องของเหมืองนะผลกระทบของเหมืองที่ห้วยพลิตี้เหมืองทองเรื่องมาบตาพุดเรื่องต่างๆนี้มากมายเลยอันนี้เกิดขึ้นทั้งโลกจนองค์กรสหประชาชาติเนี่ยทนอยู่เฉยๆไม่ไหว ท่านเลขาคนที่แล้วเนี่ยนะท่าน โคฟี อันนันท่านก็ให้อาจารย์มหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยไปทำโผขึ้นมาแล้วก็เสนอมาเลยว่านะใช้เวลาอยู่หลายปีเสนอให้ เวทีโลกเนี่ยเขารับรองเลยงั้นอันนี้ที่ท่านจะต้องทราบไว้เพื่อจะได้เป็นแหล่งอ้างอิงว่าตอนนี้องค์กรสหประชาชาติเนี่ยเขามีในเรื่องของแนวทางที่จะดำเนินการตามหลักการธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน นะซึ่งภาษาอังกฤษเรียก ยู เอ็น จี พี ยู เอ็น จี พี ท่านจะได้ยินพวกธุรกิจใหญ่ๆ ปตท ซี พี นะเขาจะมีเครือข่ายขององค์กรธุรกิจเนี่ยในประเทศไทยขึ้นมา มันจะวางหลักไว้เลยว่ารัฐ ต้องมีหน้าที่ปกป้องสิทธิของประชาชนของผู้บริโภคไม่ใช่รัฐอยู่เฉยๆหรือไม่ทันท่วงที ประเด็นที่สองธุรกิจที่จะทำอะไรต่างๆมาในเรื่องของยาสารเคมีทุกอย่างนี้ ธุรกิจจะต้องเคารพในเรื่องของสิทธิมนุษยชนสิทธิของผู้บริโภคไม่ใช่จะไปหวังผลกำไรอย่างเดียวและสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับผู้บริโภคกับประชาชนโดยทั่วไป ต้องทำให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยได้สามารถเข้าถึงในเรื่องของการเยียวยาได้อย่างรวดเร็วและก็สะดวก นะอันนี้เป็นข้อตกลงในระหว่างประเทศนะประเทศไทยก็รับมาแล้วก็มีออกมาชัดเจนว่าทุกประเทศจะต้องทำแผนปฏิบัติการห้าปีนะของประเทศไทยเนี่ยเราก็ทำในประเทศที่เจริญแล้วก็ทำหมด ประเทศไทยเราท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนรับมาร่วมกับองค์กรเครือข่ายของภาคธุรกิจที่ทำมานะฮะรัฐบาลนี้ก็ประกาศวาระแห่งชาติเรื่องสิทธิมนุษยชนนะมีแผนแม่บทสิทธิมนุษยชนมีในเรื่องของแผนปฏิบัติการธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนตัวแทนธุรกิจมาร่วมกับเราหมดนะฮะจากเดิมบริษัทใหญ่ๆสิบห้าบริษัทเป็นผู้ร่วมก่อการตอนนี้ขยายไปหมด งั้นทุกอย่างของธุรกิจที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะใช้ในเรื่องของแรงงานวัตถุดิบจะอะไรต่างมาหรือกระบวนการผลิตเนี่ยต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชน นะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบอันนี้เป็นแหล่งที่อ้างอิงได้นะฮะแล้วก็ในไม่ใช่แต่ในประเทศไทยในอาเซียนเนี่ยเราก็มีหน่วยงานที่ทำงานเรื่องนี้ผมมีโอกาสไปบรรยายประสบการณ์ของประเทศไทยบทเรียนและสิ่งท้าทายให้เวทีของอาเซียนที่จัดที่เชียงรายเมื่อเดือนที่แล้วมานะมีผู้แทนสิงคโปร์ผู้แทนมาเลเซียผู้แทนอะไรต่างหมดแล้ว หน่วยงานธุรกิจทุกประเทศเนี่ยเขาจะต้องทำเรื่องนี้ อันนี้ก็จะช่วยเราเห็นไหมว่าในประเด็นนี้ที่ผมเรียนไปก็คือในเรื่องของกฎหมายเรื่องของกรอบนโยบายมันมีทั้งระหว่างประเทศแล้วก็มีทั้งในประเทศคือรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็มีกรอบนโยบายอะไรต่างๆแล้วหัวใจสำคัญกับการมีส่วนร่วม นะไม่ว่าจะเป็นของภาคประชาชนหน่วยงานของรัฐธุรกิจด้วย ธุรกิจสมัยก่อนก็จะทำที่เรารู้จัก ซี เอส อาร์ ซี เอส อาร์ นะก็คือความรับผิดชอบของภาคธุรกิจนะขององค์กรธุรกิจเนี่ยต่างๆเนี่ยมันไม่พอแล้วทีนี้เขาขยายไปว่าธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน ธุรกิจต้องไม่ทำอะไรที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมรัฐวิสาหกิจด้วยโรงไฟฟ้าอะไรทุกอย่างหมดงั้นประชาชนเราสิทธิของพวกเราสิทธิผู้บริโภคสิทธิของชุมชนเนี่ยมันมีทั้งรัฐธรรมนูญรองรับและมีทั้งในเรื่องของแนวทางของสหประชาชาติรองรับและรัฐบาลเราก็เป็นภาคีด้วยนะอันนี้ที่ที่ผมเรียนมาให้ให้เข้าใจ นะครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างเลยซึ่งภาคีทั้งฝ่ายวิชาการนะมีภาครัฐคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคและกับภาคประชาชนเนี่ยเราได้มาร่วมกันนะทางสสสเองเนี่ยเราก็มีแผนงานในเรื่องนี้นี่จัดทำขึ้นเลยนะฮะมีในส่วนของท่านอาจารย์เนี่ยเป็นผู้จัดการแผนงานนะและก็สนับสนุนให้มีภาคประชาชนที่เข้มแข็งกระจายอยู่ไม่ใช่แต่ในส่วนกลางนะลงไปถึงภูมิภาคจังหวัดและพื้นที่ท่านจะได้ทำหน้าที่ส่งเสริมป้องกันเฝ้าระวังนะรวมทั้งเกิดมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะท่านสามารถที่จะนำเสนออะไรต่างๆได้นะเราไม่ไปใช้กลไกหรือองค์กรภาครัฐอย่างเดียวเพราะว่าภาครัฐนั้นมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับงั้นก็เลยอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าสสเราก็มีแผนงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพและการพัฒนาระบบยาซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือการสนับสนุนกลไกการทำงานในกรณีนี้ก็คืออย่างที่พวกท่านทั้งหลายมาร่วมประชุมเนี่ยนะทำไงให้มีความเข้มแข็งนะก็ร่วมกันทำงานต่างๆขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีเลยนะฮะที่ได้มีการ จัดมีจัดองค์กรในเรื่องของ ผู้บริโภคที่มีคุณภาพอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าเราเริ่มแรกเนี่ยเรามีโอ้โหสองร้อย กว่านะองค์กรแล้วเราก็มีการจัดว่าเอออันนี้ เป็นองค์กรที่มีคุณภาพแล้วนะแล้วก็เราจะไม่หยุดแค่นั้นเราจะขยายจำนวนนะจากสองร้อยยี่สิบสองตอนนี้มีสิบเก้าที่มีคุณภาพแล้วเราก็จะทำงานต่อเนื่องจะทำให้ภาคประชาชนมีความเข้มแข็ง นะสามารถที่จะเฝ้าระวังอะไรต่างๆได้ว่าเอ๊ะในเรื่องของสินค้าบริการอะไรต่างๆซึ่งจะมากระทบต่อพวกเราอะไรต่างๆนะครับก็ขออนุญาตที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะซึ่งเรามีองค์กรภาคีมาร่วมกันจัดผมก็ต้องขออนุญาตเอ่ยนามด้วยความขอบคุณจริงๆนะฮะว่าทางสสก็มาช่วยสนับสนุนทางภาครัฐก็มีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับมีคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมูลนิธิวิทยาลัยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและคุณภาพ ทางวิชาการแล้วก็มีศูนย์วิชาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพของจุฬามีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะมีศูนย์วิชาการเฝ้าระวังพัฒนาระบบยาของจุฬามูลนิธิเภสัชชนบทเนี่ยเราเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ร่วมกันในการจัดเวทีในเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะทำยังไงให้องค์กรผู้บริโภคเนี่ยได้รับการรับรองนะเป็นองค์กรที่ยกระดับขึ้นมาเนี่ยมีคุณภาพนะงั้นเวลาสองวันนี้เราก็จะช่วยกันนะครับที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนความคิดเห็นจากท่านวิทยากรนะจากทางผู้แทนของภาคประชาชนที่มานำเสนอต่างๆกันบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการประชุมวิชาการองค์กรผู้บริโภคคุณภาพเรื่ององค์กรผู้บริโภคคุณภาพทิศทางบทบาทและการสนับสนุนและพิธีมอบใบประกาศรับรององค์กรผู้บริโภคคุณภาพณบัดนี้ครับ
ขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะคะ